ช่วงคลีนิก SME คลีนิก SME ของเราในวันนี้มาดูกันว่าการลงทุนทองคำต่างประเทศนั้น ต่างอย่างไรกับการซื้อทองคำแท่งตามร้านทองกันครับ
ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจส่งออกหมึกพิมพ์ซึ่งตอนนี้กำลังไปด้วยดี และต้องการหาวิธีการลงทุนเพิ่มในกองทุนต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ทองมีแนวโน้มที่น่าจะดี จึงอยากขอคำปรึกษาว่าการลงทุนทองคำแท่งในตลาดต่างประเทศแตกต่างอย่างไรกับการซื้อทองแท่งในร้านทองครับ
สำหรับท่านเจ้าของธุรกิจส่งออกที่มีความประสงค์ที่จะป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินบาทแข็ง และเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น การลงทุนในกองทุนทองคำเป็นทางเลือกที่น่าสนใจทางเลือกหนึ่งครับ เพราะว่าผลตอบแทนของกองทุนนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อปัจจัยลบทั้งสองเกิดขึ้น อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจที่จะซื้อทองคำผ่านตามร้านทองทั่วๆไป ท่านสามารถปิดความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อได้ แต่ว่าไม่ใช่ความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินบาทแข็งครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆ ที่ผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้ครับ